สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่าน โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหามลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน โดยโรงเรียนของเรามีมาตรการป้องกันดังนี้ค่ะ
ในทุกๆเช้า โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์จะมีธงสีซึ่งอยู่หน้าโรงเรียนในทุกๆวัน เพื่อแสดงถึงการทำกิจกรรมได้มากน้อยแค่ไหน และแสดงสัญลักษณ์สื่อความหมาย ดังนี้ครับ ธงสีฟ้า ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ศูนย์ถึงสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศดีมาก สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ ธงสีเขียว ค่า PM สองจุดห้า สิบห้าจุดหนึ่งถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศดี ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ธงสีเหลือง ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ยี่สิบห้าจุดหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศปานกลาง ลดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก ธงสีส้ม ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดหก ถึงเจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สวมหน้ากากป้องกันทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร ธงสีแดง ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมขึ้นไป คุณภาพอากาศมีผลต่อสุขภาพ งดกิจกรรมกลางแจ้ง หากจำเป็นต้องออกกลางแจ้ง ควรสวมอุปกรณ์ป้องกัน PM สองจุดห้า ทุกครั้ง
โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพของนักเรียน โดยการจัดเตรียมห้องเรียนปลอดฝุ่นที่มีเครื่องปรับอากาศเพื่อช่วยลดฝุ่นละอองค่ะ โรงเรียนของเราได้มีการติดตั้งเครื่องวัดฝุ่นอัจฉริยะ หรือเรียกอีกอย่างว่าเครื่องยักษ์ขาวค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องวัดคุณภาพอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อตรวจวัดระดับฝุ่น PM สองจุดห้า หรือฝุ่น PM สิบ ในบริเวณโรงเรียนแบบเรียลไทม์ ข้อมูลจากเครื่องจะถูกนำมาใช้ในการประเมินสถานการณ์ หรือกำหนดมาตรการที่เหมาะสมค่ะ
และอย่างสุดท้ายนะครับ โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์จะมีการประชาสัมพันธ์ทุกช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกา ทางโรงเรียนจะมีการประกาศค่าฝุ่น PM สองจุดห้า และสีของธงประจำวันผ่านเสียงตามสาย เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรทราบข้อมูลและปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม